สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ สวัสดีลูกค้าร้านม่านสวย SP ช่างพิมพ์นะคะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมาสาธิตวิธีการขึ้นหัวม่านตาไก่นะคะ ม่านตาไก่ที่เป็นแบบผ้าทึบนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมารีวิวนะคะ เย็บริมแบบแบบแบบไหนอย่างไรนะคะ ไม่ให้ผ้าย่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะต้องขึ้นหัวก่อนนะคะ นี่ค่ะผ้าเราตัดเอาไว้แล้วนะคะ วิธีขึ้นหัวนะคะ เราก็ขึ้นหัวปกติทั่วไปเลยค่ะนะคะ ขึ้นหัวเคมีนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นวิธีและขั้นตอนการขึ้นหัวนะคะ เราก็จะขึ้นหัวนะคะโดยการเย็บไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ขึ้นหัวนี่เราใช้ด้ายห่างได้เลยนะคะ เบอร์สี่เบอร์เบอร์สามเบอร์สามครึ่งเบอร์สี่ได้นะคะ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เย็บไปจนสุดตะเข็บนะคะ เย็บไปอย่างนี้นะคะจนสุดตะเข็บค่ะ เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาตัดริมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นม่านตาไก่นะคะ เข้ามาใกล้ๆค่ะ ที่เป็นม่านตาไก่นะคะ เราต้องตัดริมออกนะคะ ถ้าเราไม่ตัดริมออกนะคะ เวลาเราเอาไปขึ้นหัวม่านตาไก่นะคะ ผ้ามันจะเป็นรอยค่ะ เวลาเรารีดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราต้องตัดทิ้งนะคะ พิมพ์ใช้วิธีการ ขึ้นหัวก่อนนะคะ แล้วก็จะมาตัดนะคะ อยากให้มันเรียบพอดีเลยนะคะ เราต้องตัดทิ้งนะคะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งอะมันมันจะไม่เรียบร้อยนะคะ ผ้ามันจะดันแล้วมันเวลาเราไปรีดนะคะ มันก็จะเป็นรอยแบบนูนๆขึ้นมานะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ นะคะแล้วก็จะตัดแบบนี้นะคะ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราตัดแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นหัวตาไก่กันนะคะ มีน้องๆถามมาว่าพี่พิมพ์ช่างพิมพ์ใช้ตีนผีแบบไหนนะคะ เราใช้ตีนผีปกติทั่วไปเลยค่ะ จะเป็นตีนผีแบบเดียวอย่างนี้นะคะไอ้ตีนผีแบบคู่อย่างนี้นะคะ ที่เราใช้สำหรับเย็บผ้ามาเย็บผ้าค่ะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกก็ใช้ผ้าแบบฟูๆนะคะ ผ้าโปร่งก็ได้นะ การเสียดสีของฟันจักรอ่ะมันจะน้อยมันมันจะเล็กน้อยนะคะ หรือจะใช้แบบตีนผีแบบที่พิมพ์ใช้ก็ได้ค่ะอันนี้ค่ะ อันนี้แบบเหล็กนะคะ ไม้ใกล้ค่ะตีนผีแบบเหล็กนะคะ แล้วก็ตีนผีแบบพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ ตีนผีแบบเหล็กนะคะ แล้วก็ตีนผีแบบพลาสติกนะคะ ธรรมดาทั่วๆไปเลยค่ะ อ่านะคะ แล้วก็จะเย็บค่ะทีนี้นะคะ วิธีการเย็บนะคะ แล้วก็เย็บไปธรรมดาเลยค่ะนะคะเอาตรงนี้นะคะเย็บตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เย็บนะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เย็บไปเรื่อยๆสุดตะเข็บนะคะ ผ่อนสั้นผ่อนเบานะคะ เราก็เลือกตามที่เราแบบแต่ที่ร้านนะคะ ใช้เบอร์ สองจุดห้า นะคะ หรือว่าเบอร์สามก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราใช้ตีนผีแบบนี้เลยนะคะ ก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะนะนะคะ วิธีการดึงนะคะ ดึงผ้าเล็กน้อยนะคะ ผ้ายืดดึงเล็กน้อย ผ้าผ้าไม่ยืดดึงมากหน่อยนะคะ พอเวลาเราดึงเราต้องดูเส้นด้ายด้วยนะ ผ้าบางเส้นถ้าเป็นผ้ากระสอบนะคะ เราต้องดูเส้นด้ายด้วยนะคะ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เราเย็บแบบนี้ไปนะคะ จนสุดตะเข็บเลยค่ะ เย็บนี่ไปจนสุดตะเข็บเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ เย็บไป ต่อไปค่ะนะคะ เราเย็บสุดตะเข็บแล้วนะคะ เราก็จะมาดูริมกันเลยค่ะนะคะ ริมที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นริมผ้าไหมคะนี่ค่ะ ริมผ้าที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ริมผ้านะคะมันก็จะแบบ เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะนะคะ เย็บริมเล็ก ๆนะคะ เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเย็บนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราเย็บเสร็จแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ม่านตาไก่ที่ร้านเรานะคะ เราจะเย็บกดหัวให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เพราะลูกค้าบางคนนะคะ ไม่ชอบม่านตาไก่เวลาเอาไปซักแล้วตาไก่หลุดเคมีพังนะคะ ทางร้านนะคะ เรายึดหลัก ตรงนี้มากค่ะ พอเรารู้ปัญหาพอเรารับซักผ้าม่านเองนะคะ เราจะรู้เลยว่าปัญหาของตาไก่คือซักแล้วมันหลุดมันร่วงนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาให้ลูกค้านะคะ โดยการนะคะ เย็บริมค่ะ ใช้ตีนผีเหมือนเดิมค่ะ พี่ไม่ได้มีตีนผีแบบ อะไรนะคะ ก็ใช้ตีนผีเหมือนเดิมค่ะนะคะ นี่ค่ะ เย็บไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เวลาเราเย็บเย็บที่เป็นที่เป็นหัวตาไก่แบบนี้นะคะ เราเย็บเนี่ย เราดึงผ้าเล็กน้อยนะคะ ดูตามความชำนาญของเรานะคะ เย็บไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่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 ถึงหนึ่งตีนผีนะคะหนึ่งตีนผีก็ประมาณหนึ่งกระเบียดนะ เราเย็บแค่นิดเดียวเองค่ะ เพื่อที่ว่าให้ผ้าเคมีกับตัวผ้าม่านนะมัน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 แนบสนิทนะคะ เวลาเราเอาไป เวลาเราเอาไปตอกตาไก่เนี่ย มันก็จะทำให้ผ้าตึงนะคะ ตาไก่เราก็จะทนนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ เสร็จค่ะมาดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซ้อนให้ดูพิมพ์ซ้อนให้ดูนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เด้งๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเด้งนะคะ ด้านหลังก็จะสวยแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นตะเข็บเดียวเลยนะคะ ไม่มีสองตะเข็บนะคะ ด้านหลังจะเป็นตะเข็บเดียวเลยนะคะ เราจะไม่มีสองตะเข็บนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปแขวนด้านหลังก็สวยได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ พิมพ์จะเย็บริมนะคะ ริมผ้านะคะ นี่นะคะ เวลาเราเย็บริมผ้านะคะ เราเรารูดผ้าให้สุดเนาะนะคะ ป้องกันผ้ามันล้างนะคะ พับนะคะประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ปึ๊บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เย็บปกติเลยนะคะนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ เราจะเราจะเราจะดึงผ้ายังไงไม่ให้มันย่นนะคะ มีน้องๆถามมาในช่อง YouTube นะคะ เราจะดึงผ้ายังไงไม่ให้มันย่นนะคะ ผ้าบางตัวดึงมันก็ย่นนะ บางตัวดึงมันก็ไม่ย่นมันตัวไม่ดึงมันก็ไม่ย่นนะคะ บางทีเราก็ต้องเอาไปรีดนะคะ ให้มันเรียบนะคะ นี่ค่ะ เย็บไปเลยค่ะตีนผีธรรมดาเลยนะคะ เย็บไปค่ะ นะคะ ดึงเล็กน้อยนะคะ ดึงผ้าล่างนะคะ ผ้าบนฟรีไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เย็บไปนะคะจนสุดตะเข็บนะคะ ฝีเข็มเหมือนเดิมค่ะนะคะ ฝีเข็มเบอร์ สองจุดห้า นะคะ มาตรฐานที่ร้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดินไปค่ะปึ๊บนะคะ นี่ค่ะ พอเราเดินมาสุดตะเข็บปุ๊บนะคะ พอเราเดินมาสุดตะเข็บปุ๊บนะคะ ริมผ้าจะจำเป็นจะต้องเท่ากันหรือว่าเสมอนะคะ ริมผ้าจะเป็นจำเป็นจะต้องเท่ากันกับตัวนอกนะคะ หรือว่าเสมอนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ เพื่อเวลาเราเอาไปขึ้นงานอ่ะ ผ้ามันจะไม่บิดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะดูฝีเข็มนะคะ เนี่ยฝีเข็มก็จะเรียงกันอย่างนี้เลยค่ะ ตะเข็บนิดเดียวนะคะนิดเดียวจริงๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่หัวตาไก่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หัวด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะน้องๆ หรือว่าพี่ๆนะคะ เราเอาไปทำดูนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพจร้านม่านสวย SP ช่างพิมพ์นะคะ ทางร้านนะคะ ตัดเย็บเองนะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ